ย่ำแย่อยู่ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ สวัสดีครับ ดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ XctN กับท่าน Fnatic นะ Community Stream ปกติจะเป็นด้าน Inner Breeze แล้วก็ Call of the Wild ครับ ตอนนี้เขาสายขวานซิ่งครับ แต่เจอ burn mana หมดอย่างนี้จะทำอะไรครับสำหรับโฟเรฟปาลอสก็เตรียมต่อติด Time Lock หรือเปล่าไม่ต้องติดแล้ว ใช้ Time Dilation ของเฟสคูดาวไป และนี่ดีเจชมมาเก็บ bounty rune กันนั่นเองครับฟานันเคนนะผมโรลลิ่งกิ้งผ่านไปแล้วก็เตะหินมาทันหรือเปล่า มาตอนนี้อ้อมมาจากด้านล่างครับ บี ดี ซี อยู่ใน high ground บี ดี ซี เปิด power clock ดึงจับล็อกไว้ และนี้กระตุกย้ำรัวเซนเตอร์เซเฟอร์โรลลิ่งกิ้งเข้ามาจังหวะที่ spear จ่ายไปแล้วตอนนี้ก็รีบูครับปาดดึงกันไปเพื่อที่สโลว์เตะหินสวนมาเหมือนกันแล้วก็สแกนเตอร์บลัสปิดไปได้ผม และคีโบเตโต้ทำได้ดีครับจัดการฆ่าเซฟเฟอร์ไปฮะ เยี่ยมไปเลยฮะแบลเลียซอเปิดมาเซนเนอร์เรเวนครับโรลลิ่งเชิญเขาต่อที่เรเวนเปิด power clock ไว้ครับแล้วตัวนี้ครับสแกนเตอร์บาร์ยิงเปิดไปแล้วก็เตะหินอัดเต็มหลังเรเวนครับเรเวนรีเลือดไม่ทันนะ มารอต้องเอาแล้วล่ะหรือว่าเก็บทางด้านโครโนไว้ครับไว้ดูต่างหน้าฟาดลงอย่างนี้ครับโคโนไว้ศพอื่นว่าศพนี้มันเคี้ยวง่ายๆฮะดีเจดีเจครับเดดเอ็นแล้วเจอพาวเวอร์คล็อกน็อกแบกออกนอกแมปแล้วก็มาล็อตฟาดอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยไปฮะ สี่ศูนย์ครับตอนนี้ Accident สี่ศูนย์ครับ Accident กับด้าน Fnatic เฟอร์ด้านโฟเรสของเรเวนตามบีเข้ามาต่อยิงใส่เข้าไปวุกกี้ถอย reposition แล้วก็ไพมารอคูดาวอยู่อ้าวดับดิ่งสู่นรกกันป่าครับโฟเรฟสลับเข้ามาแต่เพื่อนไม่อยู่ครับเงาเงากันไปช่วยกันตีคนละนิดคนละหน่อยแล้วเรียบร้อยเลยฮะและแบตเตอรี่ซอลกระตุกเข้ามาเซนเรเมนฮะแล้วก็สเปียร์ทิ้งออกไปโรรี่กิ้งผ่านเข้ามาต่อแล้วเตะหินกันย้ำต่ออีกเดียวเซเปอร์ตายฮะเอาที่ด้าน บี ดี ซี ผมก็เปิด power clock ก็บล็อกออกไปฮะฆ่าไปแล้วก็รีบถอยครับทางด้าน XctN ครับ โชว์กระชากหัวครั้งนี้เดือดไปไพ่มารอเปิดมาฮะใส่นั่นก็เซนไฟเรเวนกับไดถลับเข้ามาย้ำต่อตีไข่แตกมาได้แล้วนี้แม็กนีไทระเบิดมาใส่ด้านโฟเรฟโฟเรฟตายเหมือนกันแล้วทีนี้เรเวนจะถอยได้หรือเปล่าเรเวนครับโดดเข้าย้ำต่อวางไม่ได้ซ้ายลงไว้แล้วพอร้อนสมองพยายามเนียนคูดาวสโลไว้ต่ออีกทีทางด้านเรเวนไม่รอดได้นอนครับขนาดรีเซ็ตมาเต็มที่แล้วนะเลือดสองพันสี่ครับเอาไม่อยู่ครับเข้ามากันทั้งทีมเลยทีเดียวฮะทีม XctN ครับหนทางสุยฉับยาวไกลเหลือเกินครับอาจจะต้องเป็นแมนต้าก่อนเลยหรือเปล่าแต่หินมาจังหวะนี้ก็เข็ด แล้วก็ซันเรปาดเขาย้ำต่ออย่างเงี้ยใส่หนักจะเต็มไปผมทางด้านของฝั่งนี่ครับ เซฟเฟอร์พยายามจะถอยแล้วไพมารออยู่จับล็อกไว้ที่นั่นเคนเคนถึงมากครับผมมีรีเจเนเรชั่นและเอิร์นออฟชาโดอีกครั้งได้ปาดมาเซนันเคนเคนตายผมดับเบิลคิวกันด้านนานะเลยครับปูตอนนี้ไล่กันไปเรเวนเข้าไรย้ำต่อที่ด้าน บี ดี ซี ครับผมด้านหลังนี้ครับผมยังไงต่อดูอัดเข้าไปใส่ด้านของเฟลเลตวอยเฟลเลตวอยผมคุกกี้ไปติดขอบชนเขื่อนซึ่งงานแล้วผมแต่มีสแคตเตอร์บลาช่วยไว้อยู่ฮะทางด้านนี้สกอตเอิร์ธคูดาวอีกห้าวินาทีเดี๋ยวตามต่อหรือเปล่าไม่ได้ตามฮะเสียไปสองตัวครับทีม
อะไรวะอยากบอกให้เดินอารูน่าไม่ได้บ้าแล้ว
Fnatic ครับ support เท่านั้นนะในขณะเดียวกัน XctN เสียเอิร์ธสปิริตจนได้ครับผม แล้วตอนนี้ครับทางด้านแรชชิเมโตโผล่มาเจอโฟเรฟโฟเรฟก็ถอยครับโฟเรฟก็มีท่านเนโคโนเมคอนในเลเวลสองแล้วนะเอาสวอตมองเห็นแล้วก็ดูอัดเต็มเข้าไปครับจังหวะนี้ครับมีเรนเอจิตไว้อยู่ครับเวฟวอร์มาพยายามปิดไปเลนวอยให้เร็วที่สุดครับ และนี่ก็มีไพมอรอได้แล้วหลังใส่เดนเชนบอลจะเปิดออฮิวได้ครับออฮิวได้ทันระบบแล้วคุกกี้ช่วยไว้ต่อกระโดดรีเลือดไปได้ครับผมพารอสพร้อมที่โคโนสปีครับบอลทำให้กิเศษไล่โซนย้ำต่อเซนเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์ไม่รอดผมศูนย์นั่นอาก็ตายครับแล้วตอนนี้เปิดโคโนครอบสองมาตีเน้นครับผมลงไปที่ด้านตัวของบาบีมาสเตอร์ครับแล้วก็ถอยมาก่อนโยกลงฟินิกซันนั่นเองด้าน บี ดี ซี ครับผมไล่ตามต่อเคนตามมาดีๆครับเตะหินสโลไปอีกครั้งได้ถอยไปก่อนครับดีเจแล้วตอนนี้เรเวนครับยิงเคาะเคลียร์รั้วไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ฝ่ายสวิตเลอร์ซันเรจีก็ไว้ครับ ทางด้าน บี ซี จะเข้ามาช่วยหรือเปล่าเอาก๊อปปี้ครับเรเวนฮุกกี้กระโดดกันไปกระโดดกันมาซิลเวอร์เซลเผาเลือดครับเคลียร์ไม่ขาดแล้วบอกแล้วฮุกมาไม่โดนครับ บี ดี ซี ทางด้านดูของฝั่งดีเจครับผมเจอสแคนเตอร์บลัสแล้วก็เตะหินมายับต่อตายเองครับแก๊งตัวเองนะมองเห็นนั่นเซฟเฟอร์แล้วก็ยังไงต่อพอคล็อกติดจับร้อยสเปียร์ไม่โดนครับเซฟเฟอร์
สวัสดีครับพี่แบงค์
เจอไปเลือดเซาต่อยับแล้วดูครับแล้วก็เหยียบลงไปฮะ จัดหนักกันอีกครับผมเซฟเฟอร์ตายฮะ ทางฝั่งเซฟเฟอร์จะเป็นศพหรือเปล่าฮุกเข้าไปใส่เต็มๆก็จังหวะนี้วอชาเมื่อกี้เสร็จเก็บนั่นเซฟเฟอร์ไปก่อนครับไหลต่อที่มูนฮะแล้วก็โคโนใส่เต็มเบอร์เซิร์ฟตีครับทางฝั่งมูนไม่ได้เดินแล้วก็แตกพ่ายบอกเมกาคิวนั่นพารอส วาร์ปกลับไปแล้วครับผมเจอด้านของฝั่งเรเวนแล้วดีเจ ยังไงต่อดีเจครับหนีไปได้แล้วโฟเรฟก็วาร์ปไปเลยฮะได้ยินเสียงฮุกมาแต่ไม่โดนครับ บี ดี ซี อูวุ่นกันไปซะหน่อยเปิดเข้าใส่นั่นเคนนะผมแล้วก็นี่ครับหยอดบอลเชมกิเศษไปครับทางด้านเคนนะผม จัดการมูลไปแล้วครับผมส่วนนี้เวฟฟอร์มมาก่อนเอ้าโคโนครบสองครับพารอสหวดหน้าไปครับแต่ด้านตัวของโฟเรฟตายครับผมไหลต่อที่เรเบลสเปียร์ยันลงกำแพงไว้ได้หมดแล้วก็ยิงอัดใส่ด้านตัวของฝั่งนี่ครับพารอสพารอสกระโดดออกไปอีกแล้วครับด้านนี้ก็ปินอีกครับโดนเซเลนไปแล้วก็ไรไม่ออกก็ตายไปครับสามตัวครับ ฝั่งนั่นทีม Fnatic ฮะ มาตัดตัดมานานเนี่ยดูอัดหล่นเปิดลงไปย้ำต่อ
ทีแรกจะมา
อมพ่นไปไกลที่สุดครับผมสเนปไฟเซฟเดอะวอลครับออกบิงมาเพื่อการยิงไว้คอมโบครับผมนี่เซฟเพื่อนนั่นเองส่วนทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับเอ็กซิเดนเสียเพียงเพียงคอกเบิร์กนะ ว้าว อารมณ์เหมือนสเนปไฟ เป็นเทอร์นัททัชเลยฮะที่ใส่อากาเนมครับเตะนะฮะเตะเข้าการโนแต่เตะสตูครับแต่นี่ครับ
ฮิวให้เอาไปเลย
คล้ายๆสโนว์บอลเซฟผมแล้วก็พ่นออกไปฮะเสียดูไปฟรีครับทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะ หมุนมงหลุดไปแล้วง้างมาฮุกมาย้ำต่อไซเลนไปมาเล่นซาวหัวชาร์จรัวๆครับสโลคิวหน้าของเซฟเฟอร์ได้ง่ายๆนะ ฟาลงเยอะต่อไปด้านล่างนี้ครับผมก็ เปิดมา อารีนาบันเอสเปียยัดลงต่ออีกทีครับคุกกี้ครับเปิดผ่านอ้อมเข้ามาต่อเวฟฟอร์มลงไปครับเซนเตอร์ของฝั่งเรเวนถอยครับแล้วก็บอลทำให้คิดเซสครับผมอัดเข้าไปด้วยโซเซฟเฟอร์ตายเดินนั้นเรเวนครับผมแปลงร่างเป็นเฟลเลตวอยถอยไปก่อนฮะ รีโหลดคูดาวครับผมนี่ช็อตกันแล้วตอนนี้กรอบเอาเข้ามาฮะแต่ไม่มีใครครับ แล้วเปิดมาต่อครับทางด้านนี้ทำเดเลชั่นผมมานะหมดครับร้อน แต่ก็มีทางด้านตัวของฝั่งเอจิสอยู่นะ วอลสต็อปเหยียบไปครับหมดหมุนอู้ ดู timing ครับผมจังหวะที่เอจิสหมดพอดีครับแล้วก็เรียบร้อยฮะว้าว สุดยอดไปเลยฮะทางด้านมูลเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานครับ เหลือเชื่อจริงๆครับผมแต่เขาพวกเขาทำได้ครับ กรอบอัพ บับเขาให้ครับผม แล้วเปิดพาวเวอร์คล็อกมาไซเลนย้ำต่อกระตุกกระตุกย้ำต่อเนี่ยไปซาวครับคุกกี้ลงอัดเข้าไปบอกถึงโฟเรฟตายครับกรอบอัพโอ้โหใส่เต็มจังหวะนี้ ชีวการเปิดมาอินฟอร์เบตครับขอลงไปที่อาร์บอลซัมอีกย้ำต่อสเตรจีเข้าไปฮะอาอาตายครับ เอาละครับ Fnatic เริ่มบีบโซนออกมาครับให้มอฟฟิงฟ้าแล้วก็ตี tower กันบ้างนะ รอบนี้ครับดูได้เดือด double damage ลุนล่างครับเอาไม่เก็บเหรอฮะ วัดโอ้หลอกล่อครับผม แล้ว hook ไปติดกันเองครับไผ่มารอเปิดมาย้ำต่อครับแต่ถึงหน้าตัวของฝั่งนี่ครับเฟลเลสไวบอลถอยออกไปได้ครับ double kill จัดเข้าไปบอลจะได้แรงชิงมือโต้แตกครับแล้วตอนนี้โถมเข้ามาย้ำต่อ พี ดี ซี hook ไปติดเพื่อนแล้วแล้วก็ตายไปหนึ่งศพก็จังหวะเออร์เรอร์เอ็กซิเดียนครับแบบนี้กินแปลกๆกินแปลกๆแน่นอนครับพอจังหวะไม่เข้าใจกันแล้วก็ไปยืนใน position ที่แย่ฮะ แต่ด้าน Fnatic นี่คือของเริ่มมาแล้วเขาก็แบบจับตายได้ครับ มีถึงด้านตัวของฝั่งมอร์ฟิงนี่ทำ damage อยู่หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะฮะ อสวาครับให้กราวโดดมาโคโรเซียครับครอบไปย้ำต่อทางด้านเฟลเลตบอยตียัดลงไปผมตีนั่นมาย้ำก่อนครับมาเรียบร้อยผมโดนลด attack speed กันอยู่นิดหน่อยครับ บี เค บี เปิดไว้ดูอัดไปที่ใครครับดูอัดไปที่ด้านตัวของเอิร์ธสปีดครับเอิร์ธสปีดเปิด บี เค บี อยู่และ บี เค บี กำลังจะหมดลงไปแล้วและซันเลจีเข้ามาตามย้ำต่อวอลสต็อปเหยียบสองไปออฮิวไม่ช่วยอะไรครับแต่ด้านพารอนก็ถอยออกก่อนครับฝั่งเรเวนโอแปลงร่างเป็นนี่ครับเฟลเลตบอยยิงหวดเข้าไปผมอาอาแตกพ่ายผมเรียบร้อยยอดทางด้านของเมทีโอลงย้ำต่อครับกลับกลายเป็นว่าทางด้านทีม Fnatic ครับได้บาแรกเลยครับเนี่ย โอ้เหลือเชื่อกันเลยทีเดียวฮะ ทางด้านเอ็กซิเดนครับผมแตกพ่ายแล้วฮะในเลนล่างนั่นเอง ไม่มี buyback ครับผมสำหรับ สาม ตัวที่ตายไปครับ XctN ก็บุอัพมาย้ำต่อทำเรชั่นหัวเทนตัวของฝั่งดูไพมรอเหยียบไว้แล้วเฟเลตบอยละลายผมเจอไพมรอนั่นเองครับ ลืมไปเลยว่าเขามีไพมรอผมมัน cooldown แป๊บเดียวเท่านั้นนะแล้วไงต่อครับผมเวฟฟอร์มใส่เข้ามาเก็บงานย้ำต่อจังหวะไหลอย่างนี้ จังหวะไหลอย่างนี้ต้องบอกเลยว่า เรียบร้อยอิ่มอร่อยหรือเปล่า Fnatic ครับยิงใส่เข้าไปใส่นั่นแร็กชิงเวโตแร็กชิงตาย double kill นั่นเรเบนครับไหลต่อที่ บี ดี ซี บี ดี ซี พยายามจะถอยครับตอนนี้ โดดหนืดไว้ครับทางด้านของเพิร์ชแล้วทางด้านของ Fnatic ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเดิมครับก็ทำการเก็บ barrack แบบเนียนๆไปฮะเฟเลตวอยตายเออร์สวิตตายแล้วก็สเนปไฟตายไป รัวๆเลยครับผมด้านล่างนี้ก็เป็น barrack ของด้านทีม Fnatic แบบง่ายดายฮะ easy easy ระเบิด แล้วทีนี้มอร์ฟิงครับผมก็ออกมาเป็นโดของ บี เค บี ฮะ บี เค บี นี่ก็จะช่วยให้team fight ทางด้านมอร์ฟิงนี่ immune ครับลุยได้ดีขึ้นครับผมเดือดๆกันเลยฮะคือเหลือ Waveform attack target ด้วยครับทางด้านโดของฝั่งมอร์ฟิงครับกวาดยับยับเลยนะฮะ talent
เอาว่าง้อไข่ไม่แปลร่างเอาได้เฉย
level ยี่สิบครับจะขึ้นเลเวลยี่สิบห้าแล้วด้วยนะ ส่วนโรชันก็เกิดแล้วครับโรชันแถม Refresher Shard ครับน่าจะเป็นทางด้านของทีม Fnatic ครับไล่โถมเข้าไปตีโรชันเลยนะฮะในจังหวะนี้จุดนี้ครับผม ยิงใส่เอาไว้ Rune Haste หน้าโรชันฮะ พยายามโซนไว้ก่อนครับทางด้านทีม Fnatic ครับหากเล่นบอร์ดทิ้งไปเซเฟอร์เอาโรลลิ่งมาใส่ด้านเซฟเฟอร์ครับเคน เคนครับผมตีมยับแล้วก็กลิ้งเข้ายัดต่อผมเสื้อโดของฝั่งเคนครับสุดการเซฟเฟอร์ไปได้ฮะมูด พร้อมที่ใจดูมครับ แกตเตอร์ปลาแล้วก็ยิงเข้าไปใส่ด้านเซฟเฟอร์แล้วก็เปิดไข่ฟินิกซ์ไว้ครับ ก็จับข้อมาเอา ไม่โคโดนครับพี่จ๋าอู้แล้วก็ก็เก็บของหมดฮะทางด้านตัวของปัดสแนปไฟครับผมเรียบร้อยไปฮะ กลัวว่าตีไข่ไม่ทันครับผมก็เลยไม่โคโนครับแล้วตอนนี้หัวโนแน่นอนครับทางด้านพารอยบอกกระโดดถอยออกไปฮะ เวฟฟอร์ผ่านเข้ามาเก็บงานครับผมทางด้านของเรเวนยังไงครับดูใส่ก็ไปเต็มที่เฟลเลตบอยเฟลเลตบอยเรียบร้อยผมเจอไข่โซนไว้อยู่ครับไม่รอดผมจังหวะนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแน่นอนซื้อเกิดมาเฟลเลตบอยยังไงครับ บี ดี ซี ครับผมเรียบร้อยไปต่ออีกหนึ่งทีครับทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับ บี ดี ซี ก็ซื้อเกิดมาทำดิเลชั่นใส่ด้านโฟเรฟหวดโฟเรฟไปโฟเรฟเรียบร้อยเหมือนกันนะฮะ โฟเรฟมี buyback อยู่นะครับในขณะเดียวกันทางด้าน Fnatic ได้โรชานมาเต็มๆเลยนะ ไม่งั้นการตกชั้นตกรอบท้ายตารางนี่มันลำบากมากฮะ ฮุกมาติดเพื่อนเอ้า โอ้ไทมอนรอเปิดไปบอลไซเดอร์ตัวของฝั่งเออร์สวีทครับแล้วตอนนี้ครับผมทางด้านตัวของสแนปไฟก็จะรอดเปล่า ยังไงดีครับพยายามจะถอยถอยไม่ทันแล้วนี่โคโนสเปียครอบแนวหลังไปไปครอบโดนแค่เพียงด้านบานบอกแล้วตีบาไม่ก็ผมเป็นเคาะหน้าครับนี่อารีนาบัตรเปิดมาสปีดไม่โดนแต่ไม่เป็นไรผมเทนพอร้อนได้แบ็กไปครับเรียบร้อยฮะจังหวะเทนโอบีดีซีครับผมแตกพ่ายไปอีกหนึ่งครับแล้วทีนี้เรเวนยิงคอยับต่อเนื่องใส่หนักจัดเต็มที่เดินเคนเคนได้ผมเคนซื้อเกิดมาครับด้านนี้ครับก๊อปปี้ครับตัวของฝั่งเพลเลตวอยมายิงเพลินๆเลยครับตีเพลินๆครับเรเวนคุกกี้ครับผมพยายามเปิดยับบนใส่ด้านมูลมูลเรียบร้อยไปแต่มูลมีปลายแบ็คครับยิงกดเข้าคาบอลเลยครับผมแล้วก็สเรจีเข้าไปอัดคาบอลฮะจังหวะนี้ก็ตีบ้านแรกครับผมแตกไปครับผมไหลต่อตรงกลางเลยเปล่าโอเมก้าครีมแล้วเอ็นกา Gaming ครับ Fnatic ฮะ ใส่ไปแบ็กมาครับมูลก็โบอัพเข้ากลางดงย้ำต่อเคนครับจะจัดการนะดีเจบ่าวคุกกี้ยัดสไตล์เชนกันต่อเนื่องครับผมดีเจตายไปได้ส่วนเซฟเฟอร์ยืนหยัดไว้อยู่ครับกดมิโนทอฮอนครับผมเรียบร้อยเซฟเฟอร์บล็อกย้ำๆแล้วก็ จี จี เบอร์เพลย์ครับเป็น Fnatic ชนะไปฮะ
แพ้เลย
Yeah Fnatic ครับผม victory Fnatic ชนะไปครับพลิกโผกลับมาได้ครับผม จังหวะ error ล้วนๆครับของนั่นทีม XctN ครับที่ นัวและก็มั่วไปนิด สามสิบสามครับผมต่อ ยี่สิบห้า ทางด้านตัวของฝั่ง Fnatic ครับผมชนะไปนั่นเองฮะ นี่คือก็ สี่สิบห้านาที จะหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ ก็เป็นทางด้านตัวของฝั่ง Fnatic นะฮะที่ เก็บตกในช่วงท้ายผมนะฮะจังหวะรวนนะฮะของทางด้านทีม XctN ล้วนนะ XctN ครับดูเงินสิครับ เงินห่างอยู่ สิบห้า เค ไม่มีภาพที่จะแพ้ แต่ภาพที่แพ้คือจังหวะแรกสุดเลยนะฮะ เอจิสคำนวณเวลาไม่ดีครับผมใช่ครับก็โดนทางด้าน Fnatic ดักจับตัดเอจิสไปนะฮะแล้วก็ เป็นจังหวะที่เก็บ rune นะครับด้านล่างนะฮะ ครับ rune ด้านล่างคือน่าจะเป็น double damage นะฮะที่ไม่เก็บจังหวะแรกเฟเลนวอย แล้วก็ถอยมาแล้วก็เห็นฝั่งศัตรูกะว่าจะหลอกล่อให้ศัตรูนี่เข้ามาเก็บ double damage แล้วก็ฆ่าหรือเปล่าครับแต่ก็ เรียบร้อยครับผมแตกพ่ายไปอีกหนึ่งครั้งนะ คอกเวิร์กนี่หลังๆมาตอนแรก hook แม่นๆครับผม พอช่วงหลังๆมา hook ติดตลอดฮะ hook ติด creep ของเชน hook ติดนู่นติดนี่ติดไปหมดครับผมนะเชนก็ไม่รู้ว่า control creep ไปบัง ทางด้านทางคอกเวิร์กหรือเปล่าหรือรู้คอกเวิร์กเอาหน้าจอไปส่องดูเพื่อที่จะ hook แล้วก็ไม่ได้ดูว่า creep มันเดินตัดมาผมก็ไม่แน่ใจครับในจุดนี้ฮะ และทางด้านตัวของเอิร์ธสปีดก็ บี เค บี ลั่นแบบงงๆฮะไปหลายต่อหลายทีครับ นั่นแหละครับก็เป็น key หลักสำคัญครับผม ได้ ได้ความผิดพลาดช่องโหว่จากด้าน XctN ครับในช่วงท้ายเกมแล้วก็พลิกกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็จบในม้วนเดียวเลยครับ Fnatic นำไปก่อนครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวต้องรอดูว่า Fnatic จะเก็บแต้มจากด้าน XctN ได้เพิ่มเติมหรือเปล่าในเกมที่สองครับ ทางด้าน XctN น่าจะเสียความมั่นใจ เยอะมากเลยฮะ ต้องรอดูกันครับ